สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผม money PS นะครับเกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันในวันนี้นะครับเรามาเอาคลิปลงวิดีโอหรือว่าลงคลิปลงใน TikTok นะครับยังไงให้เรามีโอกาสได้รับเงิน หมื่น บาท หรือก็คือลุ้น หมื่น บาทนะครับเดี๋ยวเราไปตรงนี้กันก่อนนะฮะในของ True Money Wallet ก่อนนะฮะเข้ามาในของ True Money Wallet เลยนะครับและมาในของตรงการเล่นเกมรับรางวัลฟรีนะถ้าของใครไม่เจอก็ลองมาหาข้างล่างตรงนี้นะครับน่าจะมีอยู่ในของอันนี้นะครับ อันนี้ที่ผมวงเอาไว้ให้หรือใครหาไม่เจออีกก็มาข้างล่างอีกนะฮะตรงนี้นะครับส่วนหลักๆมันน่าจะเจอแล้วแหละอยู่ในของตรงนี้อ่าซึ่งการเอาวิดีโอลงใน TikTok อะให้เราลุ้นรับเงิน หมื่น บาทนะครับเผื่อเราจะได้นะ หมื่น บาทนะซึ่งเงื่อนไขของเขาก็คือตามนี้นะฮะมาตรงที่ตรงนี้ถ้าเรากดมาแล้วเงื่อนไขนะฮะกดเข้ามาเลื่อนมาข้างล่างเลื่อนมาข้างล่างเลื่อนมาข้างล่างนะครับปุ๊บแล้วก็จะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับบอกว่าเราเล่นเกมจากทาง True Money Wallet เนี่ยและเราอัดคลิปเนี่ยแล้วเราเอาไปลงใน TikTok ใช่ไหมครับถ้าเราไปลงนะฮะเราก็จะมีสิทธิ์ในการรับเงินหรือว่าลุ้นรับเงิน หมื่น บาทเราต้องติดแฮชแท็กด้วยนะกติกาของเขาก็คือให้เราติดแฮชแท็กตามนี้นะครับ True Money บินมันนะครับแล้วก็ True Money Wallet นะครับแล้วก็พร้อมในของตัวแฮชแท็กสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามอ่าอันนี้น่าจะเป็นในของสัปดาห์ที่สองละเราก็ต้องติดแฮชแท็กตามนี้สัปดาห์ที่สองกับ True Money บินมันแล้วก็ True Money Wallet ตามนี้นะครับเราติดแฮชแท็กประมาณนี้นะฮะถ้าเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะถ้าเราทำแล้วนะครับเราก็มีโอกาสในการรับเงิน หมื่น บาทตรงนี้เลยนะครับนี่เขาบอกว่าประกาศรายชื่อนะครับผู้ที่มียอดวิวหรือยอดแชร์สูงสุดรับเงินในของ True Money Wallet หมื่น บาทนะครับผ่านทาง Facebook ถ้าเรามียอดวิวต่างๆเนาะ Facebook เขาจะประกาศมาแล้วเราก็ไปดูว่ามีของเราไหมเออเราก็ลงไปเหอะนะเผื่อๆคลิปเราอยู่ๆมันดังเอ่อมันดังขึ้นมาอ่ะเออมันก็มีโอกาสนะทาง TikTok มันก็อยู่ๆของใครจะดังของใครไม่ดังอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะฮะต้องลองเอาไปเล่นแล้วก็ลงดูนะฮะเผื่อฟลุกนะรอบแต่ละรอบของเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่า กดไปตรงที่เล่นเกมนะฮะแล้วก็ตรงนี้กันเลยนี่เขาบอกว่าเล่นเกมนี่ครับเมื่อกี้มันจะมีในของตัวหน้าบ้านเนาะก็ให้เรากดเข้าไปเล่นเกมอ่ากดเข้าไปได้เลยแล้วก็รอมันโหลดนะฮะนี่แล้วก็กดเริ่มแล้วก็กระโดดไปปึ๊บ อือ อือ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 โอ้ โอ้ย เดี๋ยวเขาเล่นกันยังไงเนี่ยผมผมไม่รู้เลยว่าเกมนี้มันเล่นกันยังไงเนี่ยเออ โอ้ไม่ได้ของเหรออ๋อขยับไปมาด้วยโอเคโอเค อ๋อล่วงฮะอ่าไปสูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรนะ นี่เล่นเกมมีแค่นี้นะฮะเออแล้วเราเอาไปลงใน TikTok นั่นน่ะอ่าเดี๋ยวเราไปลงกัน แต่ก่อนที่เราจะไปลงคลิปใน TikTok กันในของตัวเกมนี้ตามเงื่อนไขของเขานะครับให้เรามาตรงที่เงื่อนไขกันก่อน กดเข้ามานะครับให้เรามาตรงในของมาเอาแฮชแท็กนะครับ เพื่อที่เราจะทำตามกติกานะก็คือแฮชแท็กตามนี้นะ True Money นะที่ผมอ่ากำลังจะเข้ารอบเนี่ยให้ทุกคนดูนะครับนี่ตามนี้ให้เราทำการคัดลอกเข้าไปได้เลยแล้วก็คัดลอกในสัปดาห์เนาะของผมก็จะเป็นในของสัปดาห์ที่สองนะครับก็ติดแฮชแท็กตามนี้สัปดาห์ที่สองก็กดคัดลอกเข้าไปอ่าเราเอาแฮชแท็กพวกนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปลงวิดีโอใน TikTok กันเลยนะครับ เรามาในของ TikTok กันเลยเราเอาคลิปที่เราเล่นเกมน่ะที่เมื่อกี้มานะครับเอามาลงนะแล้วก็มาตรงที่คำว่าโพสต์นะฮะ กดเข้าไปได้เลยเราเอาวิดีโอของเรามาลงได้เลยนะครับ แล้วก็หาตรงที่คำว่าเนี่ย อ่าอัปโหลดเนี่ยต่างๆนะวิดีโอของเราเนี่ย ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะฮะ และให้เราเลื่อนวิดีโอเลือกวิดีโอแล้วก็กดถัดไปนี่รอมันโหลดแป๊บนึงอันนี้ผมกดละ นี่พอทุกคนทำการ โหลดคลิปวิดีโอมาเสร็จละต่อไปก็เรามาทำการตัดวิดีโอต่างๆเนาะแล้วก็ตัดต่างๆแล้วก็ เพิ่มเสียงต่างๆแล้วแต่ตรงนี้เราเลยแล้วก็เพิ่มคอนเทนต์ต่างๆเพิ่มเสร็จแล้วให้เรากดไปตรงที่ถัดไปได้เลยนะครับถัดไปอันนี้ทุกคนน่าจะลงเป็นกันอยู่ละ อ่าหลายคนก็เล่น TikTok ลงเป็นกันอยู่แล้วนะแต่หลายคนก็จะยังไม่รู้นะครับอ่า ต่อมาเราก็มาในของตรงหน้านี้นะครับ และให้เรามาติดแฮชแท็กเมื่อกี้ที่เราได้ทำการคัดลอกเอาไว้เลยก็คือแฮชแท็กเนี่ย ให้เราติดแฮชแท็กที่เมื่อกี้เราคัดลอกมานะฮะก็คือตรงนี้เห็นปะที่ผมติดเอาไว้นะ นี่แฮชแท็ก True Money Bin มันแล้วก็ตรงนี้ อ่า True Money Wallet แล้วก็ในของแฮชแท็กในสัปดาห์ที่สองนะฮะสัปดาห์ที่สอง ก็ติดแฮชแท็กไปนี่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นในของสัปดาห์ที่สามก็ติดเข้าไปนะเหมือนกันเลยนะฮะตรงนี้ก็เหมือนกันเลย ติดแฮชแท็กเข้าไปเนี่ยถ้าเป็นสัปดาห์ที่สามก็ ติดเข้าไปเนี่ยเกมเนี่ย R M นะครับแล้วก็เพิ่มในของตัวเลขสาม นี่ ตามนี้อ่า นี่แฮชแท็กอ่า สัปดาห์ที่สามนะฮะ มีแค่นี้นะฮะเออ เนาะตามนี้เลยนะครับใครที่ จะเล่นนะครับแล้วก็เอาลงในของวิดีโอต่างๆลงใน TikTok เพื่อลุ้นรับเงินเพื่อจะได้ในของ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะเออวิดีโอของเราจะดังก็ได้นะจะได้ หนึ่งหมื่น บาทก็ได้นะต่อไปให้เราทำการโพสต์ได้เลยนะครับโพสต์ลง อ่า TikTok ได้เลยนะครับ กดโพสต์เข้าไป อันนี้จะเป็นในของสัปดาห์ที่หนึ่งนะอ่าหลายๆคนก็จะยังไม่รู้นะว่าอันที่เราลงอ่ะมันจะเป็นของสัปดาห์ที่เท่าไหร่ละอันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะว่าอ่าตรงนี้นะตอนนี้มันเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่ในของกิจกรรมที่ True Money เขาเอามาให้เราเล่นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวรอมันโหลดกันก่อนนะครับ นี่ครับโหลดเสร็จแล้วก็เข้ามาในของหน้าที่ตอบโปรไฟล์ของเราได้เลยแล้วก็เข้าในวิดีโอที่เมื่อกี้เราลงกันเลยนะฮะ ตรงนี้เลยเห็นป่ะอันนี้คือเมื่อกี้ที่เราลงนะครับติดแฮชแท็กต่างๆเสร็จแล้วนี่กดไปตรงที่สามขีดเนี่ยเพื่อทำการเปิด เนี่ยตั้งค่าต่างๆนะฮะ เปิดตั้งค่าต่างๆให้คนอื่นทำการแชร์ได้บันทึกวิดีโอได้นะฮะมีโอกาสที่คลิปของเราจะดังขึ้นได้นะ แล้วก็มาคอมเมนต์ตรงนี้นะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้นะฮะ คอมเมนต์อะไรก็ได้สักหนึ่งคอมเมนต์นะฮะแค่นี้แล้วก็รอดูว่าคลิปเราจะดังหรือไม่ดังนะฮะ <laughs> อันนี้แล้วแต่โชคเหมือนกันนะว่าเราทำคอนเทนต์ดีหรือเปล่านะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในของอ่าว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่และถ้าเราได้รับเงินหรือว่าเราเตรียมอันดับ และเราจะได้รับทางไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็มาในของ Facebook เข้าไปตรงที่เพจในของ True Money นะตรงนี้เขามีกิจกรรมตามนี้นะครับ เขาให้เราเล่นโอ้โหตามนี้กันเลยแต่เลื่อนมาข้างล่างเลื่อนมาข้างล่าง ก็จะเห็นตามนี้เห็นไหมนี่เห็นป่ะเขาบอกว่าแชร์ปุ๊บรับปักนะครับเงิน หนึ่งหมื่น บาท จาก True Money นะครับกิจกรรมแชร์วิดีโอลงใน TikTok ในตามนี้เลยเขาก็มีเงื่อนเงื่อนไขต่างๆนี่ตรงนี้พอเข้ามาแล้วก็จะเห็นตามนี้นะครับว่า เรากดเข้ามาดูนะครับของเขาเขาก็จะกำหนดตามนี้นะว่าสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับคือวันที่เท่าไหร่ อันนี้สัปดาห์ที่หนึ่งก็คือในของวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับเมษายนนะก็สัปดาห์ที่หนึ่งก็คือนี่ติดแฮชแท็กตามนี้ ถ้าเป็นสัปดาห์ที่สองก็จะเป็นในของวันที่สิบแปดถึงยี่สิบสี่เมษายนนี่แฮชแท็กก็ตามนี้ สัปดาห์ที่สามก็ตามนี้สี่ ห้า หกก็ตามนี้นะครับก็ให้เราติดแฮชแท็กตามเวลาที่เขากำหนดตรงนี้นะว่าวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่จะเป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับเขามีกำหนดเอาไว้อยู่ในของเพจ True Money นะอันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปแล้วกันสำหรับใครที่อาจจะหาดูไม่ได้นะครับผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันสอนกันโหลด วิดีโออัปโหลดวิดีโอลงใน TikTok ยังไงนะครับเผื่อเราจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาทแบบฟรีๆจากกิจกรรมในของ True Money Wallet ต่างๆนะครับถ้าเราได้รับเงินเขาก็จะประกาศออกมาในทางเพจ True Money นี้และเราก็ติดต่อแอดมินไปเพื่อรับเงินได้เลยนะครับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามนะครับรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money Pay ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ